สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับปิยะเวทวิตามินซีวอเตอร์นะครับเครื่องดื่มน้ำเลมอน 0.1% ผสมวิตามินซีนะครับตรงนี้เขียนด้วยนะครับว่า 0% น้ำตาล 0% แคลอรี่นะครับเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้วตรงนี้นะครับก็เขียนด้วยนะครับว่า ปริมาณในการบริโภคนะครับบริโภควันละ1ขวดนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะตันแตน นี่โอเคครับเทลงมานะจ๊ะก็เป็นแบบใสๆอย่างนี้นะจ๊ะเหมือนน้ำเปล่าคราวนี้ดมกลิ่น เฮ้ยโอเคนะกลิ่นเลมอนหอมกลิ่นเลมอนหอม โอเคเฮ้ยกลิ่นเลมอนหอมมากโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อ่ะโอเคครับเฮ้ยเขาบอกว่าตัวนี้ทำค่อนข้างที่จะดีนะครับคือหนึ่งนะครับหอมกลิ่นเลมอนอย่างที่สองครับกินแล้วไปแล้วรสชาติแบบเฮ้ยเหมือนเรากินแบบอะไร ผิวสัมผัสอ่ะมันเหมือนน้ำเปล่านะแล้วมันมีกลิ่นเลมอนแล้วรสเลมอนออกมานะครับแล้วก็ หวานกำลังพอดีไม่ใช่ไม่หวานนะเขาเขียนว่าน้ำตาล 0% ก็จริงนะครับแต่ถ้าเกิดไม่บอกพี่อั้นนะบอกว่าเป็นสูตรหวานน้อยพี่อั้นก็เชื่อนะครับเพราะว่าเขาใช้ว่าวัสดุแทนความหวานนะครับก็จะได้มีรสชาติหวานนะแต่ไม่ใช่ความหวานของน้ำตาลนะครับก็ มันก็จะเป็นความหวานแบบพอดีนะแต่ว่าเราอ่านเจอน้ำตาล 0% ไงเราก็นึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะหวานนะแต่ความจริงให้มันเป็นหวานแบบกลางๆพอดีพอดีนะครับไม่ได้หวานมากนะครับแต่ว่าเห็นน้ำตาล 0% ไงก็นึกว่ามันจะไม่มีความหวานเลยนะครับแต่ไม่ใช่นะครับก็หวานกำลังพอดีครับโอเคครับได้จบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรวมถึงใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารสินขึ้นตรงนี้นะครับหรือสามารถสมัครเป็นสมาชิกในช่องพี่อันได้ครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า